ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Main Event หรือว่ากิจกรรมหลักของเรานั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ากิจกรรมหลักเนี่ยทำอะไรบ้างนะตรงกลางเลยครับผมก็จะเป็นตลาดฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้เลยเห็นไหมก็จะเป็นธีมแบบใบไม้ร่วงอะไรอย่างนี้นะครับผมฤดูหน้าหนาวนะบ้านเราก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับผมนี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงกลางเลยนะครับผมซึ่งเราจะต้องหาผลไม้ที่เป็นประเภทนั้นๆมาให้เขานะครับผมเพื่อทำให้มันครบ500แต้มนะถ้ามันครบ500แต้มเมื่อไหร่มันก็จะรีครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะอันนี้คือแต้ม500เซิร์ฟ test นะครับผมถ้าอัปเดตมาไม่แน่ใจว่าจะเป็นกี่แต้มนะตรงนี้นะmax สุดนะครับผมทีนี้เราก็หาพืชเอามาใส่ต้นไม้ต้นนี้เลยครับผมเขาจะบอกว่าเขาต้องการพืชประเภทอะไรนะเนี่ยเห็นไหม prickly plant นั่นก็คือพืชที่เป็นหนามนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนพืชหนามเรามีอะไรบ้างแคคตัสได้ไหมโอเคลองใส่แคคตัสดูมี take all ด้วยนะผม take all อันที่3นะหรือไม่ถ้าไม่ take all ก็เอาอันที่2ก็ได้ครับผม อ่ะโอเคใส่เข้าไปแล้ว ก็หามาใส่เรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มนะผมหลังจากที่มันครบ500แล้วมันก็จะทำการ restock ร้านค้าทั้งหมดให้กับเรานะและเช่นเคยเพื่อนๆก็สามารถเอามาใส่รวมกันได้นะผม นี่ทั้งเซิร์ฟเลยเอามาใส่รวมกันนะช่วยกันใส่นะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะ หวังว่าทุกคนก็น่าจะเคยทำมาแล้วว่าอันนี้ก็คือคล้ายๆกิจกรรมต้นถั่วเลยนะ
ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ